เนี่ยค่ะเมื่อกี้บอกว่าหันอยากหันหลังถามสัมภาษณ์เพราะว่า
มิติใหม่
เออ
หาหลังคุยไหมหนูอ่ะ
อ๋อ ไม่เอาโชว์นี้โชว์ไปเยอะแล้ว
เออพี่ซีไม่ห่วงเนาะ
อะไรไม่ห่วงฮะแซวเล่นเฉยๆทุกครั้งที่เห็นคือแบบว่าหยอกเล่น
เป็นไงคะวันนี้อากาศเย็น
ไม่ได้โกรธเลย ไม่ได้ขึ้นเสียง ขอโทษขอโทษ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนี่
นะครับ ดู ดู TikTok มาเยอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เฮียก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เสียงสองเสียงสาม
แปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะเออ
<chuckles>
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ก็คือเอ่อหลัง
หลังสวยครับผมหลังอ๋อไม่ใช่
หลังสวย
ฮะ
ฮะ
เราจะไม่จบเรื่องนี้
<chuckles>
อ๋อโอเคเป็นไงช่วงนี้หนู
แสดงว่าคิดอะไรอยู่ในใจ
ไม่โกรธครับ
เซ็กซี่
<laughs> อ่าครับอะไรนะฮะ
ครับ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ความฮอตของเราไม่มีแบบ drop อะไรใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าเป็นแบบยังเป็นขาขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ก็หวังว่าเพราะว่าโหก็ขอบคุณทุกคนดีกว่าที่คอย
อืม
support เราแล้วก็โหวตให้พวกเราด้วยแล้วก็ทางทีมงานของทาง แคส ด้วยนะครับผมที่ให้รางวัลเราอะไรเงี้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ อยากให้อยู่กันไปแบบนานที่สุดแหละก็อย่างที่บอกแม่ ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดแต่แต่อยู่แล้วทำหน้าที่ตรงนี้เอ่อขอบคุณความพยายามของตัวเองที่ยังผลิตผลงานทุกวันนี้ ขอบคุณที่หนูยังร้องเพลงเพราะๆทุกวันนี้มีจะมีเป็นอัลบั้มแล้ว
อืม ใช่ ก็ไม่รู้ว่าขึ้น ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ แต่ว่าก็ดีใจที่ทุกคนยังอยู่ด้วย แล้วก็ดีใจที่เห็นเวลาทุกคนแบบอยากจะมารู้จักเราเพิ่มมากขึ้น
อืม
ใช่ อยากบอกว่า ZeeNuNew ยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลย อยากให้ เอ่อ อยากเป็น อยากให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นอีกเยอะๆเลยครับ
จริงๆแล้วเหมือนแบบว่าก็ช่วงนี้เนอะอย่างแบบเอ่อกระแสข้ามฟ้าคือมันแบบไม่พูดถึงไม่ได้เลย มันเป็นซีรีส์ที่ไม่ว่าจะแบบเป็นด้อมเราเองเนอะที่รอคอยแล้วก็คนอื่นๆพูดถึงตลอดเวลา เราแบบชื่นใจกันเพราะรอกันมาสามปี
โอ้โห
อืม
ชื่นใจมากครับผมเพราะว่าดูหน้า tele ของ X เงี้ยมีคนแบบว่า มี inter fan มากขึ้นแล้วก็มีคนที่แบบว่าแสดงความคิดเห็นมากขึ้นหรือว่าด้อมอื่นที่ติดตามข้ามฟ้าหรือว่าดูผลงานเรามากขึ้นหรือว่าชม
อืม
production หรือว่าการแสดงเงี้ยรู้สึกดีใจมากมันเป็น ผมว่าขั้นสุดของคนทำผลงานแล้วแหละที่อยากให้ทุกคนแบบชื่นชมอะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีใจมากๆดีใจแทนทีมงานเบื้องหลังด้วยเพราะว่าทีมงานเบื้องหลังก็เหนื่อยไม่น้อยกว่าเบื้องหน้าครับผมก็สุดยอดก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามจบทุก
อืม
อี พี แชร์กันเยอะคอมเมนต์กันเยอะปั่นเทรนกันเยอะฮะ
ผมก็ดีใจเหมือนกัน เขาดีใจที่ทุกคนแบบได้เห็น ได้เห็นสิ่งที่เราก็ตั้งใจทำมากๆ
อืม
แล้วก็อยู่กับมันมานานมากๆเหมือนกัน เป็นซีรีส์ที่ถ่ายยาวนานมากที่สุด ในชีวิตแล้วแหละครับ ถ่าย รวมๆก็คือเกือบปี ใช่ เผลอๆถึงปีด้วยซ้ำเกือบ
ถึงปีแล้วมั้ง
เออ เกือบจะปีนึงแล้วครับ ก็ หวังว่าน้องข้ามฟ้าจะไปได้ไกลๆกว่านี้อีกเยอะๆเลยครับ ยังเหลืออีกหลาย อี พี มากๆ ก็ฝากทุกคนแบบ หลังจากนี้ก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ
ก็ถือว่าคือแบบว่าพอเราเห็นแบบสามสี่ อี พี ที่ผ่านมาเราก็ชื่นอกชื่นใจ
โอ้ยดีดีมากครับผมชอบมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงหนูหรือว่าพวกผู้ใหญ่แบบว่ามาสมทบมันทำให้ Impact จริงๆอะหรือว่าการฉากหรือการเล่าเรื่องในมุมกล้องเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดีมากครับผมเรื่องภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงคือแบบว่าที่สุดอยู่แล้ว พี่ออฟพี่เด่นแบบไม่ปล่อยอยู่แล้วครับผม
อืม
อ่ะงั้นพี่ขอให้แบบฝากให้ทุกคนนะคะติดตามเหลืออีกกี่ อี พี และความพีคความอะไรของข้ามฟ้ามันยังไงบ้าง เพราะว่าทุกคนพูดถึงแบบเยอะมาก
ก็
อืม
ฝากรอดูข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้ on air ก็เดี๋ยวจะมีทั้งหมด สิบสี่ อี พี น้องก็ตอนนี้ก็ on air ไปแล้วทั้งหมด สี่ อี พี นะครับ
ครับ
ก็ on air ทุกวันเสาร์เอ่อเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งแบบ uncut ทาง ไอ ที อี นะ ก็รอดูเลยว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้จะเข้มข้นยังไง แต่รับรองว่าสนุกทุกตอนแน่นอน เพราะดูจาก สี่ อี พี ที่ผ่านมาคือสนุกพลาดไม่ได้สัก อี พี จริงๆ
ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาปั่นเทในทุก week ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ react แล้วก็มี interact กันในเรื่องนะครับผมคอมเมนต์ติชมได้เสมอครับผมฝากด้วยครับผมอยากให้ข้ามฟ้าเคียงเธอเป็นผลงานคนไทยที่แบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยอีกเรื่องหนึ่งครับ
ล่าสุดขายบัตร อี พี เอ่อ อี พี เจ็ดดูกับแฟนๆ
ใช่ ใช่ อี พี เจ็ดเป็น อี พี หนึ่งที่สำคัญแล้วก็มีจุดเปลี่ยนความรู้สึกอะไรหลายอย่างครับผมก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง
ใช่ จะได้ดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อี พี เจ็ด ก็สนุกเหมือนกัน ก็รอดูว่าจะมีซีนอะไรบ้าง แล้วก็จะได้แบบว่ามีอารมณ์ไหนบ้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวในโรงนะครับผมผมก็จะเอา GoPro ไปติดหน้าๆทุกคนเลยเพื่อให้เห็น react ชัดๆแล้วก็ไปตัดสลับ
วันนั้นน่าจะเห็นแบบ
เอา GoPro ขึ้นอย่างเงี้ย ทุกเก้าอี้เลยให้เห็นหน้า react ใกล้ๆอยากเห็นเนาะอันนี้อยากเห็นจริงๆนะแต่มันทำไม่ได้หรอกฮะแต่อยากเห็น เออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ